ทำความเคารพ
โรงเรียนบ้านกาเกาะระโยง สวดโอ้เอ้วิหารราย เรื่อง กาพย์พระชัยสุริยา ทำนอง กาพย์ยานี 11 สาธุ สะละเออเฮอเออเฮอเอย
จะ หึงงึงเงอขอไหว้ หึงงึงเงยพระ หึงงึงเงอสีไตร เออเฮอเออเฮอเอยสะ เอยระนา เออเออเฮอหึงงึงเงย พ่อแม่ละเออเฮอเออเฮอเอยแล หึงงึงเงอครูบา หึงงึงเงยเท หึงงึงเงอวะดา เออเฮอเออเฮอเอยใน เอยราศี เออเออเฮอหึงงึงเงย ข้าเจ้าละเออเฮอเออเฮอเอยเอา หึงงึงเงยกอขอ หึงงึงเงยเข้า หึงงึงเงยมาต่อ เออเฮอเออเฮอเอยกอ เอยกามี เออเออเฮอหึงงึงเงย แก้ไขละเออเฮอเออเฮอเอยใน หึงงึงเงยเท่านี้ หึงงึงเงยดี หึงงึงเงยมิดี เออเฮอเออเฮอเอยยา เอยตรีชา เออเออเฮอหึงงึงเงย จะรำละเออเฮอเออเฮอเอยคำ หึงงึงเงยต่อไป หึงงึงเงยพอ หึงงึงเงยล่อใจ เออเฮอเออเฮอเอยกุเอยมารา เออเออเฮอหึงงึงเงย ธรณีละเออเฮอเออเฮอเอยมี หึงงึงเงยราชา หึงงึงเงยเจ้า หึงงึงเงยภาระ เออเฮอเออเฮอเอยสา เอยวะถี เออเออเฮอหึงงึงเงย ชื่อพระละเออเฮอเออเฮอเอย ชัยเฮงเงยสุริยาเฮงเงยมีเฮงเงยสุดาเออเฮอเอยมาเอยเหสีเออเฮงเงยชื่อว่าละเฮยสุเฮงเงยมาลีเฮงเงยอยู่เฮงเงยบุรีเออเอยไม่เอยมีภัยเออเฮงเงยข้าเฝ้าละเอยเราเฮงเงยเสนาเฮงเงยมีเฮงเงยกิริยาเออเอยอะเอยชาใสเออเฮงเงยพ่อข้าละเอยมาเฮงเงยแต่ไกลเฮงเงยได้เฮงเงยอาศัยเออในเอยพาราเออเฮงเงย
ทำนอง กาบสุรางคนางค์ 28 คืนใหม่เออเฮงเออเฮอในโกนเฮอ
ก็กาเงยว่าปนเอยรักคนเงยกันไปเฮอเอ็นดูเงยผู้ทอนเอยมานอนเงยในไพรเฮอมนทนเงยต้นไทรเอยแทนภัยเออชยนสถานเออเออเอย
ส่วนสุเออเงอเฮ ยมาลีเฮอ
วันทาเฮงเอยสามีเอย เทวีเฮงเอยอยู่งานเฮอ เฝ้าอยู่เฮงเอยดูแล เอย เหมือนแต่เฮงเอยก่อนการเฮอ ให้พระเฮงเอยผู้บานเอย สำราญเออ เอย วิญญาเออ เออ เอย
ทำนอง กาบฉบัง 16 คืนกงจงจำ เออเออเอยสำคัญ
ทั้งกนเออเงอปนกัน รำพันเอ่ยนิ่งไม่เออเงอเอยใน ดงเฮยไกลกลางยางยุงเออเอยสูงระหงตะลิงปลิงเออเงอปลิงไปยง คันทรงเอ่ยทรงกลิ่นเออเงอเอยฟินฝางเฮยมาม่วงพวงทองเออเอยช่องนางลนเกลือนเออเงอเถื่อนทางกินพรางเอ่ยเดินทางเออเงอเอยวางเนินเฮยเห็นกวางอย่างเยืองเออเอยชำเลืองเดินเหมือนอย่างเออเงอนางเชิญ พระแสงเอ่ยสำอางเออเงอเอยคางเคียงเอยเขาสูงฝูงหงเออเอยลงเรียงเริงร้องเออเงอสองเสียง สำเนียงเอ่ยน่าฟัง เออเงอเอยวังเวงเฮย
ทำความเคารพ